ส่วนมากก็พวกนี่แหละครับพวก limit switch micro switch เนี่ยเสีย
Tech for you.
สวัสดีครับ ผมสมาน Tech for You เทคนิคเทคโนโลยีเพื่อคุณก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมมาดูการซ่อม screwdriver ไฟฟ้านะครับ หรือว่าไขควงไฟฟ้า ตัวนี้จะเป็นสำหรับเสียบปลั๊กไฟนะครับ ไม่ใช่ชนิดแบบแบตเตอรี่นะไม่ได้ใช้แรงดันไฟฟ้าแบตเตอรี่ก็คือใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ เสียบปลั๊กใช้เลยนะ ก็คือตอนนี้คือ เมื่อกดนะครับปกติเราจะกดนะครับ เวลาใช้งานเราจะต้องดันลงอย่างนี้ ตอนนี้ไม่ทำงานแล้วนะครับ คือทำงานเป็นบางครั้งนะ บางครั้งก็ทำงานนะครับในนี้จะมีสวิตช์ก็คือ หมุนกลับนะครับ ตรงกลางคือปิด ถ้ากดลงมาอย่างนี้ก็คือ ไขเข้านะไขสกรูเข้าไปให้แน่นอะไรอย่างนี้ ก็คือถ้าอย่างนี้ก็คือถอนออกอะไรประมาณนี้นะครับ บางครั้งก็ติด บางครั้งก็ไม่ทำงานนะครับ น่าจะเกี่ยวกับสวิตช์นะครับ สวิตช์เมื่อเรากดปลายเนี่ยนะครับ ปลายเขาจะยุบลงไปอย่างนี้ ก็จะไปแตะสวิตช์ข้างในนะทำให้ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ แล้ววันนี้จะมาแกะนะครับ แกะซ่อมกัน มาดูนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้รู้ว่าข้างในประกอบด้วยอะไรบ้างนะ ก็จะแกะซ่อมเลยนะครับ ว่าปัญหาเกิดจากอะไร เมื่อแกะดูข้างในแล้วก็จะมีประมาณนี้ ข้างในก็จะประกอบไปด้วยวงจรนะครับ วงจรปรับไฟน่าจะเป็นไตรแอก อะไรอย่างงี้พวกนี้เป็นวงจรปรับไฟ ก็จะมีพวก limit switch นะครับ หรือว่าเราเรียกกันว่า micro switch เนี่ยตัวนี้ซึ่ง limit switch นะครับจะมีอยู่2ตัวนะ ตัวข้างในกับตัวข้างนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ลองดู ไม่ทำงาน สวิตช์ตัวนี้นะครับ micro switch ตัวนี้เป็นตัวหยุดในการทำงานก็คือเมื่อขันได้ torque นะครับ ขันได้แรงแน่นตามที่เรากำหนดแล้วเนี่ย ซึ่งจะมีเบอร์กำหนดอยู่ตรงนี้ นะน้ำหนักตัวนี้ครับ เบอร์ 5 เบอร์ 3 ก็ว่ากันไป 5 นิวตันเมตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นการตั้งนะ ก็จะทำมาดันสวิตช์ตัวนี้ให้หยุดนะให้วงจรหยุดจ่ายไฟ ตัวที่ทำงานจริงๆ ตัวอยู่ข้างล่างนะครับ จะมี micro switch 2ตัวซ้อนกันอยู่ นี่ตัวนี้ตัวบนนี้ตัวแรกนะครับ ตัวล่างจะเป็นตัวทำงานนะ เนี่ย เห็นไหมครับ เมื่อดันนะครับ เมื่อกดนะ เมื่อเรากดปลายเนี่ย ปลายไขควงเนี่ย ก็จะทำให้สวิตช์ออกจากกันนี้ ไม่แน่ใจว่าสวิตช์ตัวข้างล่างเสียหรือเปล่าเดี๋ยวต้องทำการถอดมาเช็คดูครับ ก็ถอดตัวนี้ออกไปก่อน ส่วนมากก็พวกนี่แหละครับพวก limit switch micro switch เนี่ยเสียนะ พวกสวิตช์ต่างๆนะสวิตช์กดต่างๆมักจะมีปัญหาเพราะว่าเรากดบ่อย ใช้งานไปนานๆก็กดบ่อยก็เกิดคราบเขม่า จับที่หน้า contact นะครับหน้า contact micro switch ติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรอย่างนี้หรือบางทีก็ไม่ติดไปเลยอย่างนี้ ซึ่งก็จะมีสวิตช์ตัวเอาไว้ปรับเลือกทิศทางนะนี้ ผมลองอีกเลยอีกที นะครับ แสดงว่าคือปัญหาเกิดจากตัวสวิตช์นะครับ micro switch ตัวนี้จากออกไปไม่พอ คือตรงนี้ขาของ micro switch เนี่ยออกไปไม่มากพอนะครับดันออกไปให้มากพอเห็นไหมครับก็จะทำงานแล้วก็คือสวิตช์ตัวนี้ไม่ทำงานก็คือไม่จากออกจากกันนะครับต้องดันออกเยอะใช่ไหม ครับ ตอนนี้ผมก็เจอนะครับตัวที่น่าจะมีปัญหาก็คือตัว micro switch ตัวนี้หรือว่า limit switch ตัวนี้นะครับ ซึ่งนะสวิตช์ตัวนี้ จะรับแรงดันไฟ AC นะครับจากสายปลั๊กไฟเนี่ย มาเข้าตัวสวิตช์เลยนะซึ่งเขาจะใช้ขา common กับขา NC นะครับก็คือ normal close ก็คือปกติปิด นะครับ ถึงจะทำงานนะก็คือใช้แกนนะครับเมื่อเรากด screwdriver นะครับก็จะมีแกนมาดัน ให้เป็น NC ก็คือเป็น normal close ก็จะต่อนะครับสวิตช์ก็จะต่อเข้า แผงวงจรเนี่ยเข้าตัวบอร์ดวงจรเนี่ยก็จะทำให้ตัวมอเตอร์ทำงานนะ สวิตช์ตัวนี้น่าจะมีปัญหาครับเห็นไหม ไม่มีการดันนะครับไม่มีเสียงทำงานเลยเดี๋ยวผมจะวัดความต้านทานตรงนี้นะครับระหว่างขั้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะวัดความต้านทานตรงนี้ นะครับ นี่นะ0 โอห์มนะครับ นะก็คือนะครับ normal close แล้วนะครับคือ NC แล้วก็ยังไม่ทำงานเห็นไหม ถ้ากดลงไปจะเป็น NO นะตรงขากลางนี้ เดี๋ยวผมจะใช้นิ้วกดดันลงไปนะครับ เห็นไหม อันนี้เป็น NO อันนี้เป็น NC นะครับ เนี่ย บางครั้งก็เหมือนจะทำงานนะครับ ก็แสดงว่า micro switch ตัวนี้เสียก็คือ limit switch ตัวนี้เสียก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ไฟถึงไม่เข้าบอร์ดวงจรก็มอเตอร์ก็ไม่ทำงาน screwdriver ก็ไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนผมจะเปลี่ยน micro switch ตัวนี้ ครับนี่นะครับตัวที่เสียนะ ก็ยี่ห้อโอมรอนนะครับก็คุณภาพก็ใช้ได้เลยแล้วแหละ normal ไอโอมรอน Made in Japan นะครับ นี่ก็เปลี่ยนเข้าไปใหม่ก็ใช้โอมรอนเหมือนเดิม นะครับซึ่งนี้อาจจะเป็นแกนนะครับ เมื่อดันเมื่อเรากดก็จะใช้แกนตัวนี้ดันออกให้ micro switch เป็น NC นะครับเห็นไหมนี่อย่างเงี้ย ก็จะไฟก็จะต่อเข้าไปแผงวงจร นี่ก็เปลี่ยนแล้วนะครับแล้วก็บัดกรีสายไฟใส่เหมือนเดิม เมื่อผมกดตัวนี้ นะครับ เครื่องจะต้องทำงาน เห็นไหมครับ ก็ใช้ได้แล้ว